สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสุรวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลงหลัก 10 บนระยะยาวนะครับ ซึ่งลงมา3งวด จำนวน5สูตร125งวดรวด3งวดที่ลงมาล่าสุดก็ เข้าทุกสูตรยังเดินต่อเนื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อ ในงวดที่4นะครับ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เรามาตามกันต่อ ทั้ง5สูตรเนี้ยผมลง มา3งวดแล้วนะ เดินต่อเนื่องทั้ง5สูตรเลย ยังไม่หลุดสูตรไหนเลยนะ วันนี้ ออก9นะ หลัก10เป็น9ตัวชนก็คือ9ชนทั้ง5สูตรก็คือ9นะครับ9หลัก10 9สูตรนี้เดินเป็นงวด ที่3แล้วเดี๋ยวเรามาดูงวดที่4กัน ว่าจะเดินต่อหรือไม่ สูตรทุกสูตรมันมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาครับผมเคยบอกไว้แล้วว่า ถ้าไม่มีสูตรไหนหลุดคงจะมีสูตรเดินต่อเนื่องเป็นพันงวดแล้วครับ บางทีสูตร 200-300 งวดเนี่ยยังหลุดเลย เราไม่รู้ว่ามันจะหลุดเมื่อไหร่นะ เราก็หยิบมาพิจารณากันดูอาศัย ข้อมูลสถิติย้อนหลัง ในการคำนวณแล้วก็ย้อนหลังไปดู แล้วก็อ้างถึงทฤษฎีความน่าจะเป็นในอนาคต ว่าน่าจะเดินต่อ หรือไม่น่าจะเดินต่อ เราก็มาพิจารณากัน นะครับสูตรทุกสูตรเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสูตรไหน จะไม่เดินต่อในงวดถัดไปหรือ สูตรไหนจะเดินต่อเราไม่สามารถรู้ได้ แต่เราสามารถคิดค้นสูตรขึ้นมาได้ แล้วก็การันตีด้วยย้อนหลัง แต่ไม่สามารถการันตีล่วงหน้าได้ นะครับ ระยะของสูตร ทุกสูตร จะหลุด นะครับ ถ้าไม่หลุดผมบอกแล้วมันจะเดินมาเป็นพันงวดแล้ว50 ปีที่ผ่านมา 1,200 งวดอ่ะ 1,200 งวดอ่ะคิดดูอ่ะ ถ้าไม่มีสูตรไหนหลุดนะ ผมใช้สูตรส่วนใหญ่จะเป็นสูตรระยะยาวทั้งสิ้นนะครับสูตรเด่นก็300งวด200งวด350งวดก็มีครับเลขเด่นนะ คือมันก็แล้วแต่ว่า7ตัว6ตัว5ตัวตามระยะของมัน นะครับ5ตัวเด่นบน10หลัก10 5ตัว3ตัว10ตัวมันจะมีลิมิตของมันครับ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูอะไรอย่างนึง นี่ครับ ผมยกตัวอย่างนะ ชุดนี้เป็นเลขครบมาครบ3ตัวบน6ตัวนะครับมาครบ3ตัวบน งวดนี้ผมลงเป็นงวดที่3แล้วนะ และเขาก็เดินมาครบอีกแล้ว ทั้งที่ระยะของเขาแค่13งวดเองนะ เห็นไหม เขายังเดินครบ3ตัวบนอยู่เลย ผมเอาเขามาลงตอนที่ว่าเขาเดินได้10งวดนะครับ เขาเดินได้10งวดปั๊บ ผมก็พิจารณาเขาดูแล้ว แล้วก็ดูไปประมาณ อันนี้เราส่วนฟังนะสำหรับคนที่ อยาก <coughs> ที่ชอบเล่นชอบเลขหวยแบบการคำนวณนะผมมีเรื่อง เทคนิคอยู่นิดนึงจะบอก คือสูตร ไม่ว่าจะช่องไหนอะนะครับไม่มีใครก็รู้หรอกว่า สูตรไหนมันจะดับหรือสูตรไหนมันจะเดินต่อหรือสูตรไหนมันจะไม่เดินต่อไม่มีใครรู้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนชอบเล่นหวยโดยการคำนวณอะ ให้เราทำใจไว้เลย ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ว่าสูตรไหนจะเดินต่อหรือสูตรไหนจะดับ ผมเลยหยิบสูตรนี้ขึ้นมาเพราะอะไร ทุกคนดูสิครับ เขาเดินมาได้ยังไง3ตัวแค่6ตัว ทั้งที่ระยะการเดินของเขาเนี่ย นี่ผมลง3งวดแล้วถูกทั้ง3งวดเลย ครบ3ตัวบนเลย6ตัว ชุดเลขครบ3ตัวบนตั้งแต่5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว แล้วก็9ตัว5ตัว มีเป็นร้อยร้อยสูตร มันจะมีลิมิตการเดินของมันประมาณ200สูตรที่ผมดูอะ ไม่เคยเกิน10งวด200สูตรนะครับ ผมประเมินออกมา200สูตร ใช้สูตร200สูตรในระบบตั้ง5ตัวให้มาครบ3ตัวบน ไม่มีสูตรไหนเดิน เกิน10งวดครับ นั่นหมายถึงลิมิต5ตัวลิมิต6ตัวอย่างเงี้ย ที่ผมหยิบมาเนี่ยเพราะลิมิต6ตัวย้อนหลังอะ ย้อนหลังไปดู ตั้งแต่50ปีที่แล้ว และใช้เทคนิคการคำนวณระบบ6ตัว จำนวน200สูตร ไม่มีสูตรไหน ที่จะ ทำสถิติเกิน20งวดไปได้เลย ตลอดระยะเวลา50ปีที่ผ่านมา โดยอาศัย การที่ว่าผมใช้สูตร200สูตรนะครับ200สูตรเพื่อที่จะหาเลข6ตัวว่า3ตัวบนของ6ตัว5ตัวของ3ตัวบนเนี่ยระยะยาวของมันอ่ะ มันเดินได้เต็มที่เท่าไหร่6ตัว7มันจะมีกรอบของมันอยู่ครับ รุ่นพี่50ปีที่ผ่านมาหมายถึงสูตรอ่ะ เขาทำมาได้ประมาณนั้น แต่รุ่นน้องพวกเนี้ย เขาสามารถทุบสถิติเดิมได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเนี้ย สูตร6ตัวเนี้ย ผมหยิบมาเนี่ยผมดู limit ของมันอะ200สูตรอะ ในระบบ6ตัว เต็มที่18งวด สูงสุด50ปีที่ผ่านมานะครับไม่สามารถที่จะทะลุไปได้ ถ้าจะทะลุต่อก็จะต้อง หยุดก่อน1งวด ชะลอหรือไม่ถูกแค่2ตัว ไม่มีการถูกต่อเนื่อง ยาวเกิน20งวดเลย6ตัว200สูตรนะ7ตัวมันก็มี limit ของมันขึ้นไปอีกครับ8ตัวมันก็มี limit ของมันขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเลขทุกสูตรถ้าเราคิดจะเล่นเลขสูตรอะ เลข1ตัวมัน limit ของมัน2ตัวมันมี limit ของมัน3ตัวมันมี limit ของมันนะครับ ซึ่ง limit ของมันเนี่ย ไอ้ตัวนี้ผมหยิบมาเนี่ยผมถือว่ามันยังไม่ถึง limit สูงสุด สูงสุดส่วนใหญ่จะเป็น18งวด นะครับ20งวดนี่โอ้โห ใน200นี่หายากมากละ ใน200สูตรอะ เพราะงั้นที่หยิบมาเนี่ยถือว่าเผื่อมันเดินตามรุ่นพี่ไปถึง18งวดได้ ก็รอลุ้นมันดูมันเดินมาใหม่ๆอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาเดินมาให้เรา3งวดเลย นะครับ ดูเขาเป็นเด็กน้อยอ่ะ10งวดทุกคนมองว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะเดินต่อได้ถึง3งวด สูตรผมดับ200งวด300งวด300กว่างวดเนี่ย ไม่เคยดับไม่เคยผิดเลย ไม่รู้สักกี่สูตรแล้วผิด ทยอยผิดไปทยอยผิดไปครับ อย่าไปดูถูกสูตรระยะสั้นเพราะเราไม่รู้ ว่าเขาจะดับแต่ผมจะไม่หยิบส่วนใหญ่ผมจะไม่หยิบสูตรที่ว่า ผมดูไปแล้วว่าหนัง6ตัวเนี่ยมันเดินมา17งวดแล้วเงี้ย ผมจะไม่หยิบมาปล่อยให้ผู้ชมดูอ่ะ เพราะมันเสี่ยงอ่ะ เนื่องจากว่าลิมิตรุ่นพี่เนี่ยมันทำอยู่ประมาณ18งวดเต็มที่แล้ว เพราะถ้าหยิบมาเผลอๆจาก3ตัวเหลือตัวเดียวหรือ2ตัวเราออกเข้ามา ผมเลยไม่หยิบ ผมก็เลยเลือกหยิบ10สูตรเดินมา10งวด ผมคิดว่ารอลุ้นมัน ไม่ถึง18ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ขึ้นไปเรื่อยๆก่อน แต่ถ้าหยิบ17มาเนี่ย เสี่ยง17งวดรวดอะเสี่ยง ผมเลยไม่หยิบมา ส่วน7ตัวเนี่ยมันก็เดินไกลขึ้นไปอีกนะ20งวด อย่างเงี้ย3ตัวบน24งวดเต็มที่แล้ว เต็มสุดแล้วนะใน200สูตรเลข7ตัวมาครบ3ตัวบน จากนั้นจะสะดุดละ ครับ เยอะครับถ้าจะอธิบายเรื่องตัวเลขเรื่องสูตรนะ เยอะ ผมแค่ ให้รู้เป็นแนวว่าถ้าเราคิดจะเล่น หวยด้วยสูตรอะ ให้เราใช้วิจารณญาณ ตัวเลขของสูตรที่ออกมาแต่ละสูตรด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปโทษคนที่ให้สูตร ไม่ว่าจะช่องไหนเขาไม่รู้แม้แต่ตัวผมเองที่พูดอยู่ผมก็ยังไม่รู้เลย นะครับ ผม คำนวณหวยมา30ปีละแต่ไม่เคยที่ว่าจะไปอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ผมไม่เคยไปพูดอะไรเงี้ยจนผมมาทำช่องอ่ะ มาแบ่งปันกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่อาศัยประสบการณ์ นะครับ ประสบการณ์ด้วยตัวเองนะไม่ประสบการณ์ด้วยตัวเองว่าตัวเองชอบคำนวณหวย ก็เลยคิดค้นคว้าอะไรเงี้ย นะแปลว่าเข้าใจกันนะเดี๋ยวส่วนนี้ผมจะลงอีกครับเพราะมันยังไม่ถึงลิมิต นะครับมาครบ3ตัวบนเนี่ย ครับ ลงอีก เดี๋ยวเรามาเริ่มนี้ดีกว่า ให้เท้าความกันพอสมควรละ เพราะผมไม่อยากให้ผู้ชมก็ซีเรียสเวลาหวยกินด้วยสูตรนะไม่ว่าจะดูจากช่องไหนมาก็ตาม ก็อยากจะ ให้เข้าใจกันนิดหนึ่งเรื่องสูตรหวยเนี่ย อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับเดินต่อ อันนี้ของงวดก่อนหน้านี้ที่ว่าผมลง5สูตรนี้ไปนะ เขาก็เดินผมก็เลยมาใช้งวดที่ออก งวดที่แล้ว ก็สูตรเดียวกัน นะครับ ส่วนงวดแรกที่ผมลงไปเนี่ย ก็5สูตรนี้ครับ เดิม งวดแรกเนี่ยงวดแรกที่ผมลงเนี่ยผมเอาสูตรนี้ลงไปด้วย ลงไปปั๊บสูตรนี้ หลุดเลย นี่ก็เดินมานานแล้วครับเกือบประมาณ100งวด หลุดเลย หลุดปั๊บก็เหลือเนี้ยเหลือเขามาจนถึงงวดถัดมาแล้วก็งวดถัดมา แล้ววันนี้เรามาตามกันต่อเนาะ ไม่รู้เขาจะอยู่หรือเขาจะไป <laughs> อย่างที่ผมบอกอะผมก็ไม่รู้ แต่ย้อนหลังอะโอเค ให้เห็นได้ นะครับถือว่าเข้าใจนะ โอเคดูกันเลย10บนเดี๋ยว ไหนเนาะ อ๋อ377นะครับ สูตรที่หนึ่งนี่นะ สูตรที่หนึ่งได้2 3 4 5 6 7 8 9ก็อยู่นี่เลย อันนี้ว่าสมาชิกใหม่ ที่เข้ามารับชมอาจจะไม่รู้จะผม เข้าๆให้นิดหน่อยนะ2 3 4 5สูตรที่สองเนี่ยนะ7 8 9 0 1 3 4 5 7 8 9 0 1 3 4 5นะครับ ต่อมาสูตรที่สาม สูตรที่สาม สูตรที่สามก็7 8 9 0 2 3 4 5 6นะครับ โอเค7 9 0 2 3 4ต่อมาสูตรที่สี่ สูตรที่สี่ 4 5 6 7 9 0 1 2 3นะครับ4 5 6 7 9 0 1 2 3นะ ทีนี้สูตรที่ห้า สูตรที่ห้าก็5 6 7 8 9 0 1 2 3เนาะ5 6 7 8 9 0 1 2 3เดี๋ยวเรามาตามเขาทั้ง5ส่วนนี้ก่อน จะได้เป็นแนวทางไว้เพื่อพิจารณากันในวันถัดไปหรือว่าก็มีสูตรอื่นมาตัด ก็ดีครับมันจะได้ตัวเลขมันไม่เยอะ เดี๋ยวผมจะลงสูตรไอ้นั้นให้ด้วยเดี๋ยววันนี้ สูตรไอ้5ตัว4ตัว6ตัว7ตัวอะไรเงี้ย เผื่อใครชอบก็เอาไปพิจารณาดูเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ส่วนวิธีการทำเดี๋ยว ก็นี่เลยนะตามนี้เลย สูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งก็คือสูตรนี้เลยนะ นี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับ นี่สูตรที่สองนะครับสูตรที่สองก็นี่เลยนะ ครับสูตรที่สอง สูตรที่สามก็นี่เลยนะ ครับนี่สูตรที่สาม สูตรที่สาม ส่วนสูตรที่สี่ก็นี่เลย สูตรที่สี่ใช่เนี่ย โอเคสูตรที่ห้า สูตรที่ห้าก็อยู่นี่เลยนะ โอเคเรามาเริ่มกันเลย ใช้หลักร้อย2ครั้งหลักหน่วย2ครั้ง หลักร้อยหน้าที่1 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้ง หลักร้อยหน้าที่2 2ครั้ง หลักหน่วยหน้าที่2 2ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลักสิบท้ายที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 2ครั้งบวก6ค่าคงที่นะครับ ตัวเลขที่บวกกัน2ครั้งเนี่ยขึ้นไปเนี่ยผมเขียนไว้ข้างบนแล้วนะ6บวก8ได้4 4บวก1ได้5 5บวก9ได้4 4บวก0ได้4 4บวก0ได้4 4บวก7ได้1 1บวก5ได้6 6บวก2ได้8 8บวก6ได้4นะ แต่4ผมก็ติ๊กไปแล้วอีกรอบนึงกันเหนียว6กับ8ได้4 4กับ1ได้5 5กับ9ได้4 4กับ0ได้4 4กับ0ได้4 4กับ7ได้1 1กับ5ได้6 6กับ2ได้8 8กับ6ได้4ถูกต้องนะครับ4นะครับ4บวก1ไป7ครั้งนะครับ4เป็น5 6 7 8 9 4 2 4 6 0 1 3ครั้งสุดท้ายบวก2นะครับ4 5 6 7 8 9 0 1 3นะ ต่อมาสูตรที่2นะครับใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้งหลักหน่วย2ครั้ง หลักสิบท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้ง หลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 3ครั้งหลักสิบท้ายที่1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 2ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก4ค่าคงที่นะครับ8บวก1ได้9 9บวก8ได้7 7บวก8ได้5 5บวก5ได้0 4บวก9ได้3 3บวก0ได้3 3บวก1ได้4 4บวก8ได้2 2บวก2ได้4 4บวก6ได้0บวก4ค่าคงที่ได้4นะครับอีกรอบนะ9บวก8ได้7 7บวก8ได้5 5บวก5ได้0 4บวก9ได้3 3บวก0ได้3 3บวก1ได้4 4บวก8ได้2 2บวก2ได้4 4บวก6ได้0 0บวก4ได้4นะครับได้4ถูกต้องนะ ตัวนี้บวก1จนครบนะครับเรียงตัวไปเลย4 5 6 7 8 9 0 1 2ต่อมาสูตรที่3ใช้หลักแสน3ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักหน่วย4ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 1ครั้ง หลักสิบหน้าที่2 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักสิบท้ายที่1 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้งหลักสิบท้ายที่2 2ครั้งไม่มีค่าคงที่ครับ 3บวก8ได้1 1บวก6ได้7 7บวก4ได้1 1บวก1ได้2 2บวก6ได้8 8บวก0ได้8 8บวก8ได้6 6บวก1ได้7 7บวก0ได้7นะครับอีกสักรอบหนึ่ง3บวก8ได้1 1บวก6ได้7 7บวก4ได้1 1บวก1ได้2 2บวก6ได้8 8บวก0ได้8 8บวก8ได้6 6บวก1ได้7 7บวก0ได้7นะครับถูกต้องนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เรียงตัวกันไปเลย7 8 9 0 1 2 3 4 5ต่อมาสูตรที่4ใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักสิบ1ครั้ง หลักร้อยหน้าที่2 5ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้งหลักสิบท้ายที่2 2ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 3ครั้ง8บวก1ได้9 9บวก8ได้7 7บวก4ได้1 1บวก5ได้6 6บวก0ได้6 6บวก1ได้7 7บวก0ได้7 7บวก8ได้5นะครับได้5นะครับอีกรอบหนึ่ง8บวก1ได้9 9บวก8ได้7 7บวก4ได้1 1บวก5ได้6 6บวก0ได้6 6บวก1ได้7 7บวก0ได้7 7บวก8ได้5ถูกต้องนะ ทีนี้นับเรียงตัวไป3ครั้งนะครับ5 6 7 8แล้วก็บวก2ครับ0 1 2 3 4นะครับ ถัดมาสูตรที่5นะครับใช้หลักหน่วย3ครั้งหลัก10ท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้ง หลักหน่วยหน้าที่2 4ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 2ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 2ครั้งบวก6ค่าคงที่7บวก0ได้7 7บวก4ได้1 1บวก0ได้1 1บวก4ได้5 5บวก2ได้7 7บวก6ได้3นะครับอีกรอบ7บวก0ได้7 7บวก4ได้1 1บวก0ได้1 1บวก4ได้5 5บวก2ได้7 7บวกได้3นะ นี่ก็เหมือนกันนะครับนับเรียงตัวกันเลย3 4 5 6 7 8 9เอ้ย9โทษที9 5 0 1โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวชนกันเลยไม่ต้องยกอะไรเลย ไล่เลยนะ ไล่ตัวชนเลย ได้ไม่เสียเวลา4 1 2 3 4 5 4มี5 0นะ1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 5มี5 0นะ 6 1 2 3 4 6มี4สูตร7 1 2 3 4 5 7มี5สูตร7ต่อไป8 1 2 3 4 5 8มี5สูตรนะ9 1 2 3 4 9มี4สูตร0 1 2 3 4 5 0มี5สูตรครับ1 1 2 3 4 5 1ก็มี5สูตร3 1 2 3 4 3มี4สูตรครับชน6ตัวนะครับวันนี้ ก็คือมี4 5 7 0 1เอ้ยใช่4 5 7 8 0 1ครับ ก็คือ0 1ก่อนนะ เราไปเทียบ กับตัวเด่นชุดเด่นอื่นๆได้นะครับมันจะได้เป็นมีแนวทางของหลักสิบไว้อยู่01 4 5เดี๋ยววันนี้ผมจะลงสูตรใหม่ๆให้ หน่อย จะได้เอาไปชนกันได้เยอะๆหน่อยสูตรใหม่ๆนะ แล้วก็สูตรเก่าก็จะทยอย ลงให้ สูตรเก่าก็เยอะอยู่ ก็เดินอยู่เยอะอยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ